สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็กับน้องอะไรครับผม
น้องนิ่มค่ะ
โอเคนะครับน้องนิ่มกับน้องนิกแล้วกันเนาะ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมช่างนิกนะครับผมจะพามากินนะครับผมเป็นนี่นะครับผม เมนูโอ้โห นี่นะครับผม เป็นเมนู ยำขนมจีนนะครับผมยำขนมจีนนะครับผมแล้วก็มีเครื่องเคียงเนาะ ก็หลายอย่างเลยนะครับผมมีหมูยอเนาะนิ่มเนาะแล้วก็มีตีนไก่
มีหมูยอ มีกุ้งมีหมึก
นะครับผม มีกุ้งมีหมึกเนาะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับกินกันครับไป นะครับผม และนี่นะครับน้ำซุปนะครับผมน้ำซุปก็คือสั่งตีนไก่มาเนาะแล้วก็มันมีน้ำซุปมาด้วยเดี๋ยวผมจะซดไปด้วยนะครับโอเค มากินกับช่างนิกเลยนะครับผม
อนุญาตคนน้ำมันนิดนึง
กุ้งนะ กุ้งแบบ
เนื้อเด้งมาก
เนื้อเรื่องมาก นี่ครับ ผมก็ น้ำซุป ลูกไก่ตุ๋นนะ กุ้งไหม พี่น้องตัวใหญ่เลยนะ หมูยอ ลองผัดไก่ ตีนไก่นะ ไปเปื่อยนะพี่น้อง โคตรแซ่บแบบอร่อยไหม กุ้งนะ รสน้ำมันทั้งหมด ผักบุ้งสดครับ อืม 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 อ่ะพี่น้องกินด้วยกันนะครับ บางครั้งผมอาจจะกินคนเดียวบางครั้งก็น้องนิ่มก็อาจจะกินคนเดียวเนาะแล้วลงในช่องเดียวกันนะครับเพราะว่า เป็นแฟนกันนะครับ <laughs> กุ้ง ครับผมจะทำแบบนี้ วันหลังก็ต้องเอาหางมันออกก่อนเลยเนาะ มันจะกินง่ายนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ใส่อย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอด เพลงไก่ครับ อร่อยเนาะ
แต่เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
ทำเองเผ็ดเอง
อืม กุ้งนะครับ กุ้งโคตรเด้งอ่ะ
ใส่ทั้งพริกสดและพริกแห้ง
ใช้มือเลย เดี๋ยว ขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ ในคลิปหน้านะ คลิปต่อไปครับก็จะเริ่มถ่ายขั้นตอนและวิธีการทำให้ด้วยนะครับผม เผื่อใครอยากไปทำกินเนาะ สูตรแบบไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าอะไรเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ทำเหมือนยำแหละครับ ยำขนมจีน มีปลาหมึกด้วยนะครับ เอามา ฟินอ่ะ ตีนไก่ครับ
เผ็ดจังเลย
เธอไม่ชอบกินเผ็ดเหรอ
กินยาก
เธอไม่ชอบกินเผ็ดเนาะ ทำไมเธอกินพี่ล่ะ
<laughs>
พี่ออกจะเผ็ดร้อน <laughs>
มันคนละเผ็ด
เราก็จะกินไม่หมดนะครับผมทำคลิปกินก็คือกินทุกคลิปก็คือ กินให้รับรู้รสชาติว่ามันอร่อยเนาะ
ค่ะ
แต่เราก็กินไม่หมดสักคลิปหรอกนะครับผมโอเค
ส่วนที่เหลือคือไม่ได้ทิ้งนะคะ
นะครับ เก็บไว้กินต่อนะครับผม
มีทีมงานต่ออยู่
มีทีมงานต่ออยู่ โอเคครับผมตอนนี้ช่างนี้ก็ กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกว่าอิ่มนะครับผมคือเราสองคนจะกินนะครับกินแบบ ไม่ได้กินซะจนขนาดแบบโอ้โหแบบมันไม่ไหวแล้วอะไรเรากินแค่อิ่มให้รู้รสชาติว่าอร่อย
ค่ะ
เนาะโอเคนะครับฝากด้วยนะครับผมฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผมเราก็จะพยายามพัฒนานะครับผมแล้วก็หาเมนูอร่อยๆมากินให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ช่างนี้กับนิ่มนะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ